ก้าวเข้าสู่ปีที่ หกสิบสอง โรงเรียนภัทรวิทยา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนภัทรวิทยา วัดนักบุญเทเรซา นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู องค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนภัทรวิทยา คติพจน์เรารักกันและกัน โดมนักบุญเปโตร สถานที่ประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณ ศาลาแม่พระ จุดพักผ่อนหย่อนใจ บรรยากาศร่มรื่นใต้ต้นจามจุรีครับ ปรัชญาของโรงเรียน ศึกษาดี วินัยเด่น เน้นคุณธรรม นำสู่สังคม โดมนักบุญเทเรซา โดมนักบุญยอแซฟ และโดมแม่พระ ท่านผู้ปกครองสามารถส่งบุตรหลานบริเวณโดมนักบุญยอแซฟครับ หากท่านต้องการติดต่อห้องธุรการ สามารถเดินเข้ามาบริเวณข้างสระว่ายน้ำโมเสสครับ ห้องธุรการ อาคารภัทรปัญญา และยังเป็นจุดสิ้นสุดของเขตผู้ปกครอง อาคารเมธาพิเชษฐ์ห้องเรียนชั้นปฐมวัย และอาคารสุเวชบวร ห้องเรียนปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และดนตรี เมื่อนักเรียนออกมายังอาคารสุเวชบวร ทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นโรงอาหารกลางวันครับ ต้นสมอ ต้นไม้ประจำโรงเรียนภัทรวิทยา ภัทรพัฒนาเพื่อรองรับการใช้งานของผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังส่งเสริมโรงเรียนอีโค เพื่อสิ่งแวดล้อมภายในและนอกโรงเรียน ป่าภูมิรักษ์ หนึ่งในสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เป็นสถานที่พักผ่อนบริเวณหน้าอาคารมาริยา อาคารเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา และห้องเรียนทดลองวิทย์ อาคารยอแซฟ ห้องเรียนชั้นประถมศึกษา และอาคารแวร์ดิแย ห้องเรียนหลักสูตร English Program ท่านสามารถซื้ออุปกรณ์การเรียนและรับประทานอาหารบริเวณ พี วี มินิมาร์ท และยังมีสนามกีฬาเพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของนักเรียนครับ โรงจอดรถ และมีต้นจามจุรี ต้นไม้เก่าแก่ของโรงเรียนภัทรวิทยา การจราจรทางเดียว ทางออกอยู่บริเวณด้านหลังโรงเรียน เพื่อการจราจรที่คล่องตัว เอกลักษณ์โรงเรียนภัทรวิทยา โรงเรียนจัดการศึกษาด้วยบรรยากาศการศึกษาแบบคาทอลิก ตามจิตรารมณ์บาทหลวงเอ็ดมอนด์ แวร์ดิแย